Hello what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bonball นะครับ อยู่ในเกม Modern Warship เวอร์ชัน พี ซี สำหรับตอนนี้ก็จะเห็นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยเริ่มทยอยอัปเดตให้กับพวก เอ็ม ดับเบิลยู Press นะครับ หรือว่าผู้พัฒนาผู้ทดสอบเกมได้เข้ามาเริ่มทดสอบไลฟ์กันแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นกันในช่องอื่นๆเนาะโอเคกับผมในวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าในเวอร์ชัน พี ซี Test เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในระบบการตั้งค่าถูกเปลี่ยนไปเมื่อสเปคคุณสูงนะฮะ คุณก็กดเป็นสูงสุดหรือว่าโพลนได้เลย ความละเอียดจอก็แล้วแต่คนที่ชอบนะครับ อย่างเงี้ย โหมดเต็มจอมี Full มี Full Exclusive มีไอ้ Maximize แล้วมี Windows นะฮะ ส่วน sync แนวตั้งนี่ก็จะทำให้คอมคุณราบลื่นขึ้นถ้าคุณเปิด แล้วคุณไม่เปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ และ เอฟ พี เอส ผมตั้งไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แม่งอย่างแรง ส่วน Anti Aliasing ไอตัวนี้ก็คือความคมชัดเนี่ย ปรับสูงสุดไปเลย แล้วก็ปรับทุกอย่างให้มันหมดนะฮะ ผมบอกเลยว่าภาพอย่างสวยไปดูภาพกัน นี่แค่ภาพตัวอย่างโอ้อย่างสวยไปไงไปไง สุดยอดเลยวะครับ ต่อมาการควบคุมฮะ ควบคุมเครื่องบิน ควบคุมเครื่องบินก็จะมีการจุดหมายการช่วยเหลือความเร็วเหมือนเดิมนะฮะ โหมดผู้มีประสบการณ์ก็หมุนเหมือนเดิมนะฮะ ใครไม่ถนัดก็มือใหม่ก็ได้เหมือนเดิมเหมือนกัน เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยฮะ แต่มีที่เพิ่มเพิ่มเข้ามาคือการควบคุมใหม่ คือพวกปุ่มอะฮะ ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นเรือดำน้ำก็จะเป็นการดำน้ำเนี่ยก็จะเป็น C คอนตัว control นะครับ ตัวเมาส์ล็อกซูมอะไรเงี้ยก็ใช้ scroll เมาส์เอา ส่วนกลับมาที่เรือก็ใช้ตัว M นะฮะ แต่ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นตัว V แทนใกล้มือ ตัว M มันไกลไป แล้วก็ปุ่มปุ่มยิงจะเป็น spacebar หรือไม่ก็เมาส์ซ้ายนะฮะ จะมี สอง ปุ่ม ปุ่ม reload ตัว R ปุ่มกลับสู่ schedule หรือว่าทีมเนี่ยสั่งกลับเนี่ยสั่งให้กลับเนี่ยก็ตัว T นะฮะ อาวุธก็มี หนึ่งถึงหก ครับ แล้วก็พวก อี คิว อะไรเงี้ยจะเป็นพวกของปัจจัยยุทธปัจจัยของในเกม ต่อมาเป็นอันนั้นบังคับบนเรือนะฮะ ต่อมาเป็น fighter ครับบังคับเครื่องบิน เครื่องบินก็จะมีขึ้นลงซ้ายขวา ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวเดินหน้านะครับ after burner ก็คือตัว shift ตัวเบรกก็คือตัว control นั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นภาพไปข้างๆนะครับฮะ after burner shift เบรกก็คือตัว control ตัว M ก็คือการกดมาที่เรือเหมือนกัน จะเปลี่ยนเป็นตัว V จะง่ายนะครับ ตัวยิงก็เหมือนกันเลย เหมือนกันทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยน สั่งกลับก็กดตัว T นะฮะ ต่อมาเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้มีอะไรมากครับ คล้ายๆกัน Command Command นี่คือหน้า interface นะ หน้า interface ของเขาอะนะฮะ จะเป็น อี เอส ซี เป็น Open Menu นะครับ Show Stack กด Tab นะ แล้วก็ Record กด เอฟ เก้า เอฟ เก้า คือแบบย่อทั้งหมดให้มันแบบไม่มีอะไรแล้วก็ได้ก็ได้กดถ่ายได้จะ take ถ่ายรูปกด เอฟ สิบสอง Chat all กด Enter Chat Team กด Enter นะครับ ทีมยังไม่ตั้งให้ตั้งเอาเองนะครับเป็น Message ก็กด Enter นั่นเอง นี่คือหลักๆในโหมดควบคุม ส่วนในเกมก็เหมือนกันครับไม่มียังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ที่ผมดูยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เสียงก็เหมือนเดิมครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง บัญชีก็เหมือนเดิมฮะ ภาษาก็เหมือนเดิม ชุมชนก็เหมือนเดิม การตั้งค่าที่เข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้ ภารกิจคล้ายเดิมนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยกดทุกอย่างเหมือนเดิมหมดฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิมหมด เราไปดูตัวอย่างภายในเกมกันดีกว่านะไปดูกันครับ มาดิครับ มาดิครับ เย้ภาพอย่างสวย พี ซี เวอร์ชันนะฮะ นี่ผมเพิ่งเห็นรายละเอียดชัดๆนะเนี่ย <laughs> มันก็สวยดีนะ จริงๆผมจะปรับปุ่มชิปเนี่ยไว้ซูมนะฮะ แต่ต้องคลิกขวาซูมแทนตอนนี้ อุ้ยหายหาย เดินเดินทางยังไงให้ตาย ยิงไปเด้ยิงไปเด้ ยิงไปเด้สาดไปหูติดเขาไม่งั้นมันโดน สนั่นหวั่นไหวมาก อุ้ยกดผิดไอ้ห่าเอ้ยอดยิงมาเลย มันสั่นเกินไปนะฮะ มันสั่นเกินไปก็เลยตกใจไปหน่อย จริงๆน่าปรับ interface ได้นะ ถอยยาวเลยคนนี้ถอยยาวเลย พี่จะเล่นสร้างห้องเปล่า จะเล่นฮะจะเล่น โอ้เลี้ยวง่ายเลยคราวนี้ ไม่กล้าออกเลย ไม่กล้าออกเลย อุ้ย มีคนมารับ damage ลูกลูกใหญ่เรา ต้องหันปืนปะทะเขาแล้วแหละ ไปฮะ เหงาตูด เหงาทำไมครับ อย่าไปชนข้างหน้ายิ่งเลี้ยวยากอยู่ เกือบยิงไม่โดนแล้วไม่ล่ะอืมกล้ามาก เจ้าคิดอะไรอยู่นะฮิมอฟ เจ้าคิดอะไรอยู่ใช่ไหมหรือไม่ ข้าจะบอกให้ ข้าเคยผ่านสมรภูมิรบมาก่อน ไม่มีใครสามารถย่างกายเข้ามาใกล้ yamato ได้ ไม่ว่าจะสมัยนี้สมัยหน้า ดูเลือดข้าซะก่อน ห้าแสนเลยนะเว้ย โอ้โห ภาพแม่งสวยจัด ข้ารู้ว่าเจ้าจะอ้าว สวัสดีวัยรุ่น เจ้าเดินหน้ามาทำไม เจ้าจีนน้อยของข้า เจ้ารู้หรือไม่ เจ้าเป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลายคน เรียบร้อย yamato ลุยออนไลน์ก็โหดครับบอกเลย ไป สี่ วี เอส ห้า ห้า วี เอส ห้า ดิ จะสี่ วี เอส ห้า ยังไงวะ เมากาวปะเนี่ย จี๊ด โคตรเท่ โอเค โอเค บ๊ายบายฮะ อลังการงานสร้างสุดๆ เดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์เขาในนี้นะฮะ ผมไม่ได้ดูคลิปพี่นามเลย อุ๊ย ไม่เป็นไร ถือว่าเราทำความรู้จักกันใหม่ฮะ อุ้ย ตกใจหมดเลย พลังนิวเคลียร์ไปดิ ไม่อยู่หรอกจ้า ใครอยู่ก็บ้าแล้ว หายไปเลย โดนนิวเคลียร์ฉันไป สู้ขิดเลย <laughs> โดนพลังนิวเคลียร์ฉันไปสู้ขิดเลย แม่งนิวเคลียร์เหมือนกันปะเนี่ย พลังนิวเคลียร์ เบ๊ไม่หายด้วยว่ะ เกือบขีด เกือบขีดครับ เรือดำน้ำไงเรือดำน้ำ ขอรีเลือดก่อนยังไม่บุก พี่ครับสรุปหมดรถถังจะเข้า เขาทำอยู่เรื่อยๆฮะหมดรถถัง อ้าว บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า เฮ้ย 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 โดนนิวเคลียร์ไปดิ โดนนิวเคลียร์ไปดิ ผมไม่แหลกนะฮะ นิวเคลียร์ผมไม่แหลกนะ ผมบอกเลย จะบอกไม่เห็นเรือดำน้ำมันก็ไม่ได้ เฮ้ย มันรอดได้วะ ระเบิดใต้น้ำไม่ดีระเบิดใต้น้ำไม่ดี โอ้โห โคตรพยายาม นี่แหละฮะพลังนิวเคลียร์ ซี วี สองลำไปเลย อ้าว ฉันไม่ได้เลือกอ่าวไวกิ้งเหรอฉันเลือกด่านนี้เหรอ ฉันก็ขิดสิถ้าอย่างนั้นน่ะ เออ บอกเลยว่าโคตรยากบังคับนี่ after burner นะฮะกด shift after burner กด control เท่ากับเบรกนะฮะ โคตรยากบอกเลยโคตรยาก ฆ่าบูชาร์กมันมีฮอ กด speed ไม่ได้ครับ มันกด speed ไม่ได้เพราะว่าปุ่ม control มันต้องกดตลอดนะฮะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ ฉันรู้สึกได้ว่าทุกลำมันเล็งมาที่ฉัน เล่นไม่อินเล่นไม่นี่เลยอะ เล่นไม่ปกติเลย ทำไงดี ฉันต้องฆ่านายอ้าฉันบินแล้ว ทุกคนนายไม่คิดจะเข้าไปทำอะไรกับซีวีหน่อยเหรอเฮ้ย ไอ้มะเขือเทศแมวทั้งหลาย นี่กายอัวโดคนเดียวเลยใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ เห็นไหมเนี่ยมันบินเอาแต่อัวเนี่ย ดีนะแม่งทิ้งไม่โดน มันเห็นได้ไงวะ พยายามมันอะเนาะมันจะบินเอาแต่กูเนี่ย <laughs> มันจะไปเอาคนอื่นเลยไงวะ เฮ้ยจะไม่กันซีวีหน่อยเหรอเฮ้ยข้างหลังมาแล้วเฮ้ย โอ้ <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยววิชั่นน่าสนุกก็ผมมาสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับ พี ซี เวอร์ชันนะฮะเป็นเวอร์ชันที่ลื่นปื๊ดลื่นเลยอ่ะลื่นเลยอ่ะแต่ยังมีการติดขัดในเรื่องของปุ่มยิงปุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวต้องส่งไปช่วยให้เขาแก้ไขจะได้พัฒนาออกมาให้เพื่อนๆเล่นได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันทดสอบรอบสองนะฮะเขาเปิดรับสมัครรอบสามรอบสี่ก็ไปลงทะเบียนกันได้นะฮะ สำหรับเว็บลงทะเบียนก็ไปดูใน Discord ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจโอเคสำหรับวันนี้ขอ test เวอร์ชัน พี ซี เพียงเท่านี้ส่วนคลิปดีๆจะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าภาพเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ คนเล่นน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนโอเคไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ